สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาชวนคุยครับว่าเหตุผลอะไรทำไมผมถึงคิดว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่ Apple จะมี iPhone Line Up ใหม่ที่ชื่อว่าตัวของ iPhone Ultra อย่างที่มีข่าวลือมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะออกตัวของ iPhone สิบห้า ในปีนี้ก่อนจะมีงานเนี่ยก็มีข่าวลือว่า Apple กำลังพัฒนาตัวเครื่องที่เป็น Line Up ใหม่ชื่อกลมๆเล่นๆเนี่ยก็คือ iPhone Ultra ตอนแรกสุดเนี่ยตอนเห็นก็แรกๆเฉยๆก็โอเคมันมีข่าวประมาณนี้ทุกปีอยู่แล้วไม่ได้อะไรแต่คือสิ่งที่ผมคิดเนี่ยหลังจากที่ได้ใช้ตัวของ iPhone สิบห้า Pro หลังจากที่ได้รีวิวไปแล้วเนี่ยทั้งได้ใช้ตัวของ สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max เนี่ยเฮ้ยผมย้อนกลับไปคิดถึงข่าวนั้นอะว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้วะแล้วผมคิดว่าตัวของ Ultra เนี่ยจะมี สี่ เลนส์ด้วยเออตรงนั้นเออผมคิดแบบนี้เลยนะตรงนั้น ซึ่งเหตุผลเนี่ยก็คือเออใน Line Up ปัจจุบันตัวของ iPhone เนี่ยมามีตัวของที่เป็นอ่า เอส อี ใช่ไหมครับที่เป็นเลนส์เดียวนะแล้วก็ตัวของรุ่นธรรมดาในปัจจุบันก็คือ สิบห้า กับ สิบห้า Plus ที่เป็น สอง เลนส์แล้วก็ในกลุ่มของ Pro ก็เป็น สาม เลนส์แบบนี้นะครับแล้วก็พอเราใช้ตัวของเนี่ยยิ่งยิ่งปีนี้กับตัวของ สิบห้า Pro Max เนี่ยที่ตัวเลนส์ tele มันคือ ห้า เอ็กซ์ โหอันนั้นว้าวมากแต่กลายเป็นว่าพอมาดูตัวของสเปคเครื่องจริงๆเนี่ยภาระมันตกอยู่ที่ตัวของเลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ ที่มันทำหน้าที่ช่วงซูมเนี่ยต้องอย่างถ่ายที่ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ซูมไปเนี่ยจนถึง สี่จุดเก้า เอ็กซ์ เออแบบนั้นแล้วลองคิดดูครับว่าถ้าเกิดว่า Apple จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันซูมไกลขึ้นล่ะเป็นแบบ แปด เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ แบบนั้นล่ะกลายเป็นว่าถ้ายังอยู่ใน สาม เลนส์แบบนี้แล้วถ้า Apple ยังทำเป็นสูตรเดิมอยู่เนี่ยว่าตัวของเลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็รับภาระช่วง digital zoom ไปเรื่อยๆถ้าสมมติว่าซูม สิบ เอ็กซ์ ในเลนส์ tele การว่าตัวของเลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยก็จะรับภาระอยู่ที่จาก หนึ่งจุดศูนย์ ไปจนถึง เก้าจุดเก้า เอ็กซ์ ครับตรงนั้นซึ่งผมคิดว่ามันไม่ make sense เลยครับตรงนั้นก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันถ้า Apple จะทำแบบนั้นเนี่ยมันโอ้โหตัวคุณภาพของภาพมันไม่น่าจะทำได้ลองดูก็ได้ครับลองซูมด้วยตัวของเลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยซูมไปเยอะๆหรือลอง crop ไปเยอะก็ได้เราเห็นว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเรื่องคุณภาพมันไม่ได้อยู่แล้วตรงนั้น คำถามคือมันมีทางออกไหมที่ที่แบบถ้ายังอยู่ในแบบสามเลนส์แบบนี้อยู่แล้วจะทำให้แบบถ่ายได้ดีด้วยทั้งในแบบสมมติว่าอนาคตเพิ่มเป็นแบบ tele สิบ เอ็กซ์ อะไรแบบนั้นซึ่งถ้า Apple จะทำให้มันมีซูมไกลแล้วยังอยู่ในสามเลนส์ด้วยเนี่ยคล้ายๆกับที่ Sony ทำในตัวของ Xperia ที่ทำเป็นช่วงซูมระยะ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งถ้าคิดเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ในวิธีนี้แต่ผมคิดว่า Apple จะไม่เลือกวิธีนี้แบบนั้นครับ Apple น่าจะเลือกวิธีใส่สี่เลนส์เข้ามาเลย แล้วก็ทำให้มันกลายเป็นเลนส์แยกไปเลยเป็นแบบซูมแบบ super tele ไปเลยแบบ สิบ เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ ไปเลยแบบนั้นซึ่งวิธีเนี้ยหลายๆยี่ห้อเขาก็ใช้กันอยู่แล้วแหละตรงนั้นทีเนี้ยพอมันเกิดคำถามนี้ขึ้นมาแล้วก็คิดว่าเออถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย เอ่อมันเป็นไปได้ที่ Apple จะทำให้มันเป็น สี่ เลนส์เนี่ยอยู่ในตัวของสมมติ สิบห้า Pro Max อยู่แล้ว อันนี้ไม่มีปัญหาครับ แต่คือกับกันว่าถ้า Apple ใส่ตัวของที่เป็น สี่ เลนส์เข้ามา แล้วก็ทำกลายเป็นว่าราคาของ Pro Max ราคาสูงขึ้นไปอีกล่ะเออตรงนั้นคนก็จะแบบโหราคามันสูงสูงขึ้นมาก ปัจจุบันก็สูงแล้วเนี่ยขยับสมมติว่าอยากขยับจาก สิบห้า Pro มา สิบห้า Pro Max มันก็เพิ่มเงิน step หนึ่งอยู่แล้ว แล้วถ้าสมมติว่าเพิ่มตัวของเลนส์เข้ามามันกลายว่าถ้าแบบนั้นราคามันจะโดดขึ้นไปอีกไหมแบบนั้น ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับที่ทำให้ผมคิดว่าถ้าจะต้องเพิ่มราคาแบบนั้นโดยที่ไม่ไม่กระทบกับตัวราคาเครื่องในปัจจุบันเนี่ยการว่าผมคิดว่าเพิ่มตัวของ Line Up ใหม่เป็นตัวเนี่ยกลมๆชื่อเรียกเนี่ยว่า iPhone Ultra ไปเลยน่าจะดีกว่าตรงนั้น ซึ่งเหตุผลตรงนี้มันก็มารองรับอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับว่าถ้ายังอยู่กันแบบนี้ครับแล้วถ้าสมมติว่า Apple จะทำให้ตัวของเซ็นเซอร์ในตัวกล้องหลักของ สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max ในอนาคตจะเป็นอะไรก็ได้เนี่ยกล้องหลักหนึ่งไอตัวของ หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยกลายเป็นเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันมันจะทำให้ราคามันโดดขึ้นมาก ถ้าสมมติว่าทำต่อให้เป็น สาม เลนส์แบบนี้นะ แล้วถ้า Apple ใส่ตัวของเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วเข้ามาเนี่ย ราคาก็โดดไปตรงนั้นก็จะกลายว่าเกินเพดานราคาที่มันควรจะเป็นของในกลุ่มที่เป็นรุ่น Pro Pro Max ตรงนั้น ซึ่งถ้าแบบนั้นเนี่ยประกอบกับที่ว่าถ้าจะต้องจำเป็นมีเลนส์ที่ สี่ เนี่ย ผมคิดว่าไปเพิ่ม line up ใหม่ไปเลยครับ ให้เป็นตัวของ Ultra แล้วคุณจะไปเพิ่มให้ตัวของเซ็นเซอร์เป็น หนึ่ง นิ้วขึ้นก็ได้ ให้เป็นตัวของที่เป็นมีตัวของเลนส์ที่ สี่ เพิ่มเข้ามาเป็นตัวของเลนส์ สิบ เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ ก็ได้ตรงนั้น แล้วก็เพิ่มราคาไปเลย ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะมีคนตั้งคำถามว่าถ้าแบบนั้นตัดตัวของ สิบห้า Pro Max ไปเลยได้ไหม แล้วก็เหลือ สิบห้า Pro สำหรับส่วนตัวผมอะผมไม่คิดว่าจะเป็นทางนี้นะ เพราะว่าจากปัจจุบันเนี่ยสมมติว่าตัวฐานราคาของตัว iPhone สิบห้า Pro อยู่แบบนี้รุ่น Pro แล้วกันผมเรียกว่ารุ่น Pro เนี่ยอยู่ตรงนี้ตัวของ Pro Max ขยับขึ้นมา step หนึ่งอยู่แบบนี้ แต่สิ่งที่เราพูดคุยกันนะครับตัวของสเปคต่างๆเนี่ยโอ้มันเพิ่มต้นทุนเข้าไปมากมันเพิ่มตัวของขนาดเซ็นเซอร์เข้าไปสมมติเพิ่มตัวของเลนส์เข้าไปอีกตัวหนึ่งด้วยแบบนั้น ราคามันอาจจะไม่ได้ห่างกันอยู่แบบนี้ครับมันกลายว่าราคาสมมติว่าเอาตัวของ Ultra เนี่ยมาแทนที่ตัวของ Pro Max เนี่ยราคามันอาจจะห่างขึ้นไปแบบนี้ก็ได้ครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ช่วงราคาที่มันกว้างเกินไปเนี่ยกลุ่มลูกค้าที่เคยเป็นลูกค้า Pro Max เนี่ยอาจจะไม่ได้ขยับขึ้นไปเป็นตัวของ Ultra เยอะมากก็ได้ เพราะว่าราคามันแบบโดดไปเยอะ แล้วก็กลุ่มคนที่ใช้ตัวของ Pro Max เนี่ยออพอเห็นสเปคตัว Ultra อย่างที่เราพูดถึงกันมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะต้องไปใช้ถึงตรงนั้นก็ได้ครับเขาแค่อยากได้ตัวเครื่องที่มันหน้าจอขนาดใหญ่ แบบที่เขาใช้กับตัวของ Pro Max แค่นั้น สเปคกล้องดีอยู่ประมาณนี้ แล้วก็อนาคตก็พัฒนาไปสิใน สาม กล้องก็ให้มันดีขึ้นดีขึ้นแบบนั้น ซึ่งถ้า Apple ทำแบบนั้นเนี่ยว่า ตัว Pro แล้วไป Ultra เลยเนี่ยกลุ่มลูกค้าตรงนี้ก็อาจจะหายไปเทไปให้กับในตัวของโทรศัพท์มือถือยี่ห้ออื่น ซึ่งผมเลยคิดว่าถ้าจะมีตัวของ Line Up ใหม่เนี่ย Apple ก็จะเอาตัวของ iPhone ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเอาไว้ทั้งหมดครับ ไม่ได้ตัดออกไปครับ การที่จะทำเนี่ยก็กับตัวของ Ultra ที่ราคาสูงก็ทำไปเลยเป็น Line Up ใหม่ อยากใส่ตัวของ สี่ เลนส์ใส่ไปเลย อยากทำตัวของเซนเซอร์ให้เป็น หนึ่ง นิ้วให้แบบเซนเซอร์ Advanced มากขึ้นเนี่ยก็ทำไปเลย อยากทำให้หน้าจอใหญ่ขึ้นกว่านี้เนี่ยก็ทำไปเลยแบบนั้น แล้วก็ไปใส่กันอยู่ในตัว Ultra ราคาอยากจะพุ่งขึ้นไปตรงนั้นก็พุ่งไปเลย โดยที่ไม่ได้กระทบกับตัวของฐานราคาในรุ่นที่มีอยู่ในปัจจุบันครับ อันนี้เป็นความคิดของผมครับสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วมีไอเดียอะไรกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ฟังกันมาเนี่ยว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมว่าถ้าจะมีตัวของเลนส์ที่ สี่ เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันอาจจะกลายเป็น line up ใหม่ แล้วก็ทำเป็นตัวของที่เป็นตัวของ iPhone ที่ราคาสูงไปเลย อย่างตัวของ iPhone Ultra แบบนั้นหรือเปล่า ใครมีไอเดียอะไรมาแชร์กันได้ครับ มาแสดงความคิดเห็นกันได้ครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพบกันในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ